สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ห้องอาหาร Eve Restaurant แห่งนี้ครับ เป็นห้องอาหารฝรั่งเศสที่มีความงามสง่าแบบเรียบหรู ในบรรยากาศส่วนตัวของระเบียงใจกลางกรุงเทพ และมีครัวเปิดที่ทำให้คุณมองเห็นการทำอาหารของเชฟได้อย่างใกล้ชิด ส่วนอาหารของที่นี่เน้นการใช้วัตถุดิบชั้นดี ที่คัดสรรจากฝรั่งเศสและจากทั่วทุกมุมโลก รังสรรค์โดยเชฟมากประสบการณ์ทำให้อาหารมีเอกลักษณ์ในสไตล์ของฝรั่งเศสแท้ๆ ที่สำคัญมีเมนูใหม่ๆทุกสัปดาห์ด้วยครับ อย่าง Strawberry and Tomatoes Gazpacho เมนูที่ประยุกต์ใหม่ด้วยการใช้สตรอเบอรี่มาผสมผสานกับมะเขือเทศ ให้รสชาติกลมกล่อมสุดๆ ปลาเทอร์บอดป่าจากธรรมชาติ ที่เนื้อแน่นหนึบ มีน้ำมันจัสมินและอัลมอนด์ แต่เมนูที่ Eve Restaurant จะส่งมาต้อนรับกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดและพิพันธ์ในวันนี้ เป็นเมนูที่รวมสุดยอดวัตถุดิบของสี่สัญชาติ เอาไว้ในจานเดียว จะเป็นเมนูอะไรตามคุณหรีดไปกันเลยครับ
เช้าวันนี้อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะ ก็จะพามาที่ต้องบอกเลยว่าเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาว และวันนี้ผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆหรีดนี้นะคะ คุณชาลส์คริสเตียน Executive Chef ของ Eve at Hansar Hotel สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณชาลส์ could you please tell us how specialty of Eve Restaurant?
It's white asparagus from Germany.
อื ม
They are very big and sweet, so we combine them with uh, green, green asparagus from Thailand,
อื ม อ๋อ
with the bellota ham from Spain and some wild mushroom from France.
อืม เป็นการรวมตัวของ
Very nice.
สี่ ประเทศ ประเทศแรกเป็นหน่อไม้ฝรั่งขาวจากเยอรมัน และ
Ham from Spain.
แฮม จากสเปน ตัวที่ สาม ของพี่ไทยเรานั่นเอง ซอสแอสพารากัสโครงการหลวง และยังแถมมีข้างล่าง เห็ดสารพัดชนิดจากฝรั่งเศส Next.
So here we have the snow crab, oh, very nice with the crabs. It's very fresh.
ปู snow crab จากฮอกไกโด แกะเนื้อมาเลย อันนี้ไม่ต้องเสียเวลานั่งแกะ แล้วก็มาห่อในแตงกวา ซอสนะคะ อันนี้แบบ natural มาก ธรรมชาติมาก All cuisine at Eve Hansar Hotel not only normal yummy but superb.
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Eve Restaurant ตั้งอยู่ที่ถนนราชดำริ ซอยมหาดเล็กหลวง สอง ภายในหรรษาโฮเทลแอนด์เรสซิเดนซ์ชั้นล็อบบี้ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้นะคะ เราจะได้มามีเมนูที่เราจะทำในการผัด เห็ด เมื่อได้เห็ดมาแล้ว กระทะเทฟลอนตั้ง น้ำมันมะกอกใส่ หลังจากนั้นตามด้วยเห็ดทันที น้ำของเห็ดจะออก หัวหอมกับกระเทียมลงไปเลย ห้ามใส่ก่อนมิฉะนั้นจะไหม้ ผัดจนคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ ตามด้วยเกลือกับพริกไทย และผักชีฝรั่ง ผัดแบบอร่อยจานร้อนออกมาอร่อยเลิศแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ